สวัสดีครับ การท่องบทกวีห้าคน รอยเท้าของหลินหล่าวเฉียนเหยินและโจวหล่าวเฉียนเหยิน บทที่หนึ่ง ย้อนเวลากลับไปความฝัน อันมหัศจรรย์
ย้อนเวลากลับไปเมื่อปี พ.ศ. 2452
ในเจ้อเจียง
ในความฝันของแม่
กิเลนปรากฏตัวขึ้น
กิเลนตัวหนึ่ง
มีเด็กชายคนหนึ่งเกิด ชื่อไหอิง เด็กหญิงคนนี้คือ
หลินเหล่าเฉียนเหยิน
หลินเหล่าเฉียนเหยิน
เวลาหยุดลงชั่วคราวในปี พ.ศ. 2452
ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในมณฑลเจียงซู เด็กหญิงเพิ่งเกิด
ภายใต้ความรักของพ่อแม่เติบโตอย่างชาญฉลาด
เด็กหญิงตัวน้อยเรียนรู้การทำเกษตรและการเย็บปักถักร้อย เรียนรู้การเย็บปักถักร้อย
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
น้องชายของเธอที่ไปโรงเรียนสอนเธออ่านหนังสือ
หลังจากโตขึ้นจะเป็นยังไงบ้าง
เสียงจากคนเซียนมาเข้าฝันและสอนเธอรู้จักหนังสือ
ว้าว
ว้าว นี่คือโจวหล่าวเฉียนเหยิน
โจเหล่าเฉียน
บทที่สอง ข้ามทะเลไปไต้หวัน ไต้หวันเมล็ดพันธุ์แห่งเต้า
ปี พ.ศ. 2488 หนุ่มสาวทั้งสองคนได้แต่งงานกันตามคำสั่งของพ่อแม่
ปีเดียวกัน พวกเขาได้รับผลิตภัณฑ์ที่ล้ำค่าในอาณาจักรคังของพานเต้าอย่างต่อเนื่อง
ในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2489 ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อรู้ตื่นเต้าแล้วก็ตั้ง
ปณิธานถวาย
ปณิธานถวายตัวปั้นเต้า
วันที่ 18 สิงหาคม ด้วยภารกิจจากพานเต้าจ้าง ทั้งสองนั่งเรือไปไต้หวัน
เริ่มต้นการเดินทางเพื่อการ
บุกเบิกและบันทึก
ช่องแคบไต้หวัน ฮูนันที่ดัง ซึ่งเป็นอันตรายต่อสภาพอากาศทางทะเล
ท้องฟ้าที่แจ่มใส จู่ๆเมฆดำก็รวมตัวกัน
ลมแรงคำราม ฟ้าร้องเสียงดังกึกก้อง พายุฝนตกหนัก
คลื่นยักษ์ซัดน้ำขึ้นสู่ฝั่ง และโ
การยกสูงสูงแล้วโยนลงอย่างหนัก
มันเกิดขึ้นในชั่วพริบตา
โจวหล่าวเฉียนเหยินผู้ชาญฉลาดคิดถึงตอนรับวิถีธรรม
สามสิ่งวิเศษ
สามสิ่งวิเศษ
ณ ขณะนั้นสองคนรีบพูดรัชกร
ใจเฝ้าประตูสวรรค์
ท่องสัจจะคาถา
พูดแล้วก็แปลกประหลาด
คลื่นและลมเริ่มสงบลงเรื่อยๆ
เหล่าเฉียนเหยินทั้งสอง พร้อมแรงปณิธานที่จะสูงฉุดช่วยเวไนยสัตว์ ได้เดินทางมาถึงท่าเรือจีหลงอย่างปลอดภัย
เขายังนำเมล็ดพันธุ์แห่งเต้ามาที่ไต้หวันด้วย
กำเนิดสถานธรรม ความหวังได้หยั่งรากลงแล้ว
จุดเริ่มต้นของการบุกเบิก
หลัวตง
หลัวตง วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2489 เหล่าเฉียนเหยินสองท่านมาถึงหลงจัว
ผู้คนและสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย อุปสรรคด้านภาษา ไม่สามารถเช่าบ้านได้ในขณะนั้น
ใต้หลังคาคนแปลกหน้า บนผืนดินอันหนาวเย็นที่ชื้นแฉะ ไม่รู้ว่านอนนอกบ้านมากี่วัน
ในที่สุดก็ได้เช่าบ้านที่สามารถตกลงและกดได้หนึ่งหลัง
วันถัดไปในตอนเช้าตรู่
ได้ยินเสียงที่เจี๊ยวจ๊าวอยู่ข้างนอก
เลยผลักประตูออกไปเบา ๆ
เพื่อนบ้านรวมตัวกันอยู่ข้างนอก น่าตกใจ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ
มีอะไรเกิดขึ้นหรอ
กลายเป็นว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิงชื่อดังของย่านนี้
การนอนหลับสบายตลอดคืน
ทุกอย่างก็สงบไม่มีปัญหา
กลายเป็นตำนานการเล่าขานในท้องถิ่น
ทุกคนต่างประหลาดใจ
ทุกคนต่างประหลาด
จิตใจที่เมตตาของเหล่าเฉียนเหยินสองท่าน
แรงปณิธานของการปั้นเต้าฉุดช่วยเวไนยสัตว์
สร้างแรงบันดาลใจฟ้าดิน
เรือธรรมลำแรกของเผ่ากวงศักดิ์
ชักใบเรือขึ้นที่นี่
ออกเรือกันเถอะ
ออกเรือกันเถอะ
บทที่สี่ ผูกบุญสัมพันธ์ชี้จุดบอกทาง
จีหลง วัดไท่หยาง มาสถานที่สักการะเต็มไปด้วยธูปหอม
บุคคลผู้ใจดีจากเมืองชูโจวท่านหนึ่ง
การใช้ภาษาถิ่นมินหนันที่เธอเรียนรู้มาอย่างมุ่งมั่น
เพื่อเวไนยสัตว์แก้ไขดวงชะตา ชี้จุดบอกทางรู้ตื่น
ซาบซึ้งพระคุณโจวหล่าวเฉียนเหยิน
ซาบซึ้งพระคุณโจวเหล่าเฉียนเหยิน
ซาบซึ้งพระคุณโจวเหล่าเฉียนเหยิน
เฉียนจี้ สำนักพิมพ์ เพื่อถือกำเนิดขึ้นเพื่อส่งเสริมงานทำ
หลังจากผ่านไป3 ปีหนังสือเยต้าเหมือนสี่ก็เสร็จสมบูรณ์
บอกเราถึงสิ่งล้ำค่า วิเศษสามชิ้นของการรับวิถีธรรม
วิเศษข้อที่หนึ่ง
ยานทวาร ประตูสวรรค์
ประตูที่สำหรับ จิตวิญญาณเกิดมาและตายไป
ภายในมีเจ้าของตัวจริงอยู่นะ
วิเศษข้อที่สอง
รหัสคาถา
สัจจะคาถาไร้อักษร
ใจบริสุทธิ์
ปกป้องกาย
รักษาให้สงบปลอดภัย
วิเศษข้อที่สาม
ลัญจกร
ปกปิดความชั่ว มือซ้าย ขยายความดี มือขวา
ฟื้นฟูใจที่ไร้เดียงสา
ยึดมั่นรักษาความเชื่อมั่น
กลับคืนสู่แดนนิพพาน
ซาบซึ้งพระคุณหลินเหล่าเฉียนเหยิน
ซาบซึ้งพระคุณหลินหล่าวเฉียนเหยิน
บทที่ห้า พระคุณของอาจารย์ดำรงอยู่ตลอดไป
ถึงแม้เหล่าเฉียนเหยินทั้งสองท่านจะสำเร็จธรรมไปแล้ว
กายเนื้อของท่านจากเราไป
แต่ว่าท่านได้ทิ้งจิตวิญญาณการบำเพ็ญธรรมให้แก่พวกเรา
การดำรงอยู่ในใจของคุณและฉันต่อไป
การบำเพ็ญก็คือ
เปลี่ยนแปลงอารมณ์ขจัดตัณหานิสัย
การบำเพ็ญก็คือ
การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ทุกครอบครัวล้วนคือครอบครัวของพระศรีอริยเมตไตรย ขอบคุณค่ะ
每一个人皆菩萨道装，从美丽的现象来到凡乡。